โรงเรียนวัดทับหมัน จัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์เสาวลักษณ์บุญจันทร์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายเสกสรร ภัทรานุรักษ์โยธิน ได้บริหารจัดการโรงเรียนอย่างเป็นระบบตามกรอบวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนก้าวหน้า พัฒนาทุกด้าน สู่มาตรฐานการศึกษา เป็นที่ศรัทธาของประชาชน บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ตามปรัชญาของโรงเรียนและคำขวัญโรงเรียนที่ว่า การศึกษาเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และสะอาดเรียนดี มีวินัย ร่างกายสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม นำมารยาท โรงเรียนวัดทับหมัน มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง โดยใช้เป้าหมายในการพัฒนาและปรับปรุงการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินงาน สาม นโยบาย สิบสี่ จุดเน้น ดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการศึกษา ประกอบด้วย สี่ จุดเน้น ได้แก่ จุดเน้นที่หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนให้มีมาตรฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามประกาศกฎกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านกระบวนการบริหารจัดการงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป จุดเน้นที่สอง เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและต่อต้านการทุจริต โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การอบรม ศึกษาดูงาน ปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ และพฤติกรรมในการป้องกัน ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา การดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในทุกระดับชั้น และดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของภาครัฐ ไอ ที เอ จุดเน้นที่ สาม สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนและกระบวนการครอบคลุมนักเรียนทุกคน เช่น การเยี่ยมบ้าน ดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน จัดหาทุนการศึกษา จัดทำระบบฐานข้อมูล ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุนดูแลและช่วยเหลือนักเรียนในส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถเรียนจบการศึกษาภาคบังคับได้ทุกคน จุดเน้นที่ สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียน โรงเรียนดำเนินงานตามโครงการกิจกรรม และมาตรการการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการโครงการ To be Number One ตามกรอบโครงการของจังหวัด จากผลการดำเนินงานทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปส โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดีเด่นระดับเพชร
จุดเน้นที่ ห้า เพิ่มศักยภาพและทักษะชีวิต ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี
โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีระเบียบวินัย มีความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบของลูกเสือเนตรนารี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นโยบายที่ สอง พัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย สาม จุดเน้น ได้แก่ จุดเน้นที่ หนึ่ง พัฒนาการบริหารจัดการศึกษาในโรงเรียน โดยใช้รูปแบบที่เหมาะสมตามบริบท โรงเรียนวัดทับหมันมีรูปแบบโมเดล การบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โดยรูปแบบที่ใช้ได้แก่ เพาะต้นกล้าเด็กดีมีคุณธรรม น้อมนำส่งเสริมสถานศึกษาสีขาว
จุดเน้นที่ สอง ส่งเสริมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ยึดตามหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล หก องค์ประกอบ คือ หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบตรวจสอบได้ หลักความคุ้มค่า และหลักคุณธรรม ในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ
จุดเน้นที่ สาม พัฒนาครูให้มีความก้าวหน้า นำหลักสูตรไปใช้และจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดทับหมัน ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้พัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด และบริบทของโรงเรียน ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างหลากหลาย และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน นโยบายที่ สาม พัฒนาผู้เรียนประกอบด้วย หก จุดเน้น ได้แก่ จุดเน้นที่ หนึ่ง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม โดยกำหนดแผนงาน โครงการกิจกรรม ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สอดแทรกบูรณาการในรายวิชา กิจกรรมพัฒนานักเรียน กลุ่มสาระวิชาอื่นๆ จัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมประจำวันหน้าเสาธง โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนศีลห้า จุดเน้นที่สอง เพิ่มและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนวัดทับหมัน ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้พัฒนาผู้เรียนในการเพิ่มและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกระดับชั้น โดยคุณครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของนักเรียน และธรรมชาติของวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ครูใช้สื่อการสอน และการวัดประเมินผลที่หลากหลาย โรงเรียนดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครูอย่างสม่ำเสมอ จุดเน้นที่ สาม พัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิด คำนวณ และภาษาอังกฤษ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่อง การคิดอย่างมีเหตุผล โดยใช้สื่อและกิจกรรมที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้ค้นคว้าด้วยตนเอง เน้นทักษะการคิดแก้ปัญหา โดยใช้โครงงานและส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยเน้นทักษะการสื่อสาร ใช้สื่อเทคโนโลยี จุดเน้นที่ สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา จัดสภาพแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ เอื้อต่อการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน โดยผลงานรางวัลที่นักเรียนได้รับด้านกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพและสุขภาพจิตที่ดี ดนตรีและกีฬาได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอล อบต.ทับหลวงครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยประเภทเดี่ยว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันทักษะทางวิชาการนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี สอง
พันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จุดเน้นที่ ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ร่วมกับชุมชน ส่งเสริมการจัดกิจกรรม การมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การอนุรักษ์ธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ หก ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามความต้องการและความถนัดของตนเอง โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการมีทักษะพื้นฐานในอาชีพ ให้นักเรียนเพื่อนักเรียนได้เห็นความสำคัญของอาชีพ และความรู้ ความเข้าใจในความสามารถของตนเอง ร่วมมือกับชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นตนเอง มีการประสานร่วมมือกับผู้ปกครอง สถานประกอบการ แหล่งเรียนรู้ สถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนส่งเสริมทักษะ และสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพ จากการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนานักเรียนของโรงเรียนวัดทับหมันให้เป็นคนดี มีความสามารถ และพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยความรัก ความเข้าใจ และปรารถนาดีของครูและบุคลากรทุกคน เพื่อมุ่งสู่การเป็นโรงเรียนวิถีใหม่ วิถีคุณภาพอย่างแท้จริง